เพื่อที่จะป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ ติดตามจากคุณวิลาสินีสุภรสรายงานสดมาจากอำเภอเมืองสตูลครับเชิญครับ
ค่ะคุณอนุชาคุณจิรชาตาคะสำหรับบรรยากาศวันแรกของการเข้าสู่เดือนรอมฎอนของจังหวัดสตูลนะคะเป็นไปอย่างเรียบง่ายตามคำแนะนำของสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะส่วนในประเด็นว่าจะมีการขยายมาตรการควบคุมการเข้าออกจังหวัดสตูลต่ออีกหรือไม่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาค่ะ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่จุดคัดกรองคนเดินทางเข้าออกจังหวัดสตูลบริเวณอำเภอควนกาหลงนะคะซึ่งมาตรการนั้นยังเป็นไปอย่างเข้มข้นผู้ที่จะเดินทางเข้าจังหวัดจะต้องกรอกประวัติขออนุญาตเข้าพื้นที่และตรวจวัดอุณหภูมิเบื้องต้นค่ะโดยในใบขออนุญาตจะต้องระบุชื่อที่อยู่รวมถึงจุดประสงค์ในการเดินทางเข้าจังหวัดสตูลและหากจะพักค้างคืนนะคะต้องระบุที่พักและวันเดินทางออก อย่างชายคนนี้นะคะเดินทางมาจากจังหวัดพัทลุงมีความจำเป็นจะต้องเข้าไปดูงานที่ได้รับเหมาก่อสร้างไว้เขาบอกว่าแม้จะต้องใช้เวลาอยู่ที่จุดคัดกรองแต่ข้อเข้าใจว่าเป็นมาตรการที่จะช่วยควบคุมการระบาดได้ค่ะ
พอดีผมผมรับเหมาทำอยู่ในโรงพยาบาลสตูลนะครับ
ก็คือต้องเข้าออก
เข้าออกมันเกือบเกือบทุกวัน
แล้วกระบวนการนะคะ เวลาเข้ามาต้องทำอย่างนี้ทุกวันไหม
มันมันมันต้องคือทำทุกวันครับมันมันต้องยอมรับตรงนี้
เพราะมันคิดว่ามันไปช่วยป้องกันได้
<laughs> ใช่ใช่มันปลอดภัยกับตัวเราด้วยแล้วก็ตัวบุคคลอื่นด้วย
ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสตูลโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานได้มีการหารือว่าจะขยายระยะเวลาควบคุมห้ามประชาชนเดินทางเข้าออกข้ามเขตจังหวัดสตูลโดยไม่มีเหตุจำเป็นต่อไปอีก หลังกำหนดเดิมคือควบคุมถึงสิ้นเดือนนี้นะคะแต่ทั้งนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเนื่องจากต้องดูมาตรการอื่นๆในระดับประเทศควบคู่ไปด้วยค่ะ ขณะที่การเข้าสู่เดือนรอมฎอนวันแรกในจังหวัดสตูลประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสตูลระบุว่าได้ทำความเข้าใจไปยังอิหม่ามในทุกมัสยิดเรื่องการงดละหมาดตะเราะเวียะหรือละหมาดรวมกลุ่มในเวลากลางคืนของเดือนรอมฎอนนะคะ แต่ให้ทำการละหมาดกันในครอบครัวซึ่งก็เข้าใจว่านี่อาจจะเป็นสถานการณ์ใหม่ที่ชาวมุสลิมยังไม่เคยเจอค่ะ
คือมันต้อง อาศัยการชี้แจงการทำความเข้าใจกันนะครับเพราะว่าบางบางบางคนก็ รับไม่ได้นะครับเพราะสิ่งที่เขาไม่เคยประสบ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นในในชีวิตของเขานะครับไม่เคยเจออย่างนี้มันก็ต้องชี้แจงกันพอสมควรครับแต่เราก็ คิดว่า สามารถที่จะชี้แจงกันได้นะครับด้วยเหตุด้วยผลครับ
ขณะที่เรื่องของตลาดช่วงเย็นที่พี่น้องมุสลิมจะต้องออกมาจับจ่ายซื้อของเพื่อนำไปประกอบอาหารละศีลอดทางจังหวัดได้มีมาตรการในการกำหนดโซนเข้าออกโดยมีจุดตรวจบริเวณทางเข้านะคะและเน้นย้ำเรื่องของ Social Distancing นะคะหรือว่าการเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ